Hello สวัสดีค่ะทุกคน ในที่สุดแมวฟ้าก็ได้พัสดุสีไม้ Brutfuner Square หนึ่งร้อยยี่สิบ สี หรือสีไม้ยี่ห้อ Brutfuner นะคะ ที่ตัวแท่งเป็นสี่เหลี่ยมนะ แล้วก็สีเนี้ย เป็นสีไม้ยอดนิยมที่ผู้คนพูดถึงเยอะมากในวงการระบายสีผู้ใหญ่ด้วยเอกลักษณ์แท่งสี่เหลี่ยม แล้วก็ความนุ่มของมันจะจริงหรือเปล่า เดี๋ยวก็ต้องมาลุ้นดูนะ ซึ่งเดินทางมา สิบเก้า วันจากจีนนะคะ ซึ่งแบบ late ไปสามวันนะ packaging มาดี แต่ว่ามีแมวฟ้านั่นแหละ ใจร้อนแกะตั้งแต่ข้างล่างใช้คัตเตอร์ ปาดไปนะ เหมือน <laughs> เซ็นลายเซ็นนะ ซึ่งแบบพอเห็นกล่องเรารู้สึกเหมือนเดชาวูอ่ะ มันคุ้นเคย อาจจะด้วยความที่มันผ่านตาบนโลกออนไลน์ค่อนข้างเยอะนะ ซึ่งอันเนี้ยมันยังไม่ใช่ลายกล่องนะ มันเป็นปกนะ กล่องของมันก็สีดำพรีเมียมมากๆ แมวฟ้าชอบมากนะ เดี๋ยวมาแกะพร้อมๆกันเลยนะ กล่องของเขาก็จะเป็นสีดำแบบนี้สวยงามมากเลย ยังไม่เห็นตำหนิ ยกเว้นตำหนิที่แมวฟ้าทำเองนะ ดำมากแล้วก็มีโลโก้ Brutfuner กล่องสวยมากเลย สีดำมันก็ให้ความรู้สึกว่าหรูหรานะ เออ สีไม้กล่องนี้ราคาถูกกว่าอีกกล่องนึงแต่ packaging มาดีกว่า แล้วก็ไม่มีตำหนิเลยนะ มาดูข้างในกัน ทะดา นี่ มีที่สวัสดสีมาให้ด้วย แล้วก็ มีโฟมนะ อย่างดีนะฮาลูฮาลา ทะดา สวยมากเลย ตัวแท่งสี่เหลี่ยมทำให้เวลามันเรียงสีแล้วคือรู้สึกว่า มันเรียงกันสวยมาก โบไปแท่งหนึ่ง ไม่น่าจะหายไปไหน น่าจะซ้อนอยู่ เนี่ย จริงๆด้วย ก็น่า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ น่าจะสามถาดหรือเปล่า เดี๋ยวมาให้ชมนะ ซึ่ง หลักๆแมวฟ้าชอบสีแดง สีชมพู สีม่วงนะ นี่ก็ถาดแรกก็แดงๆ เหลืองๆ เขียวๆ ม่วงๆ นะ ถาดแรกก็สดใสดีนะ มีตัวจับ ตรงนี้ ก็ถาดค่อนข้างบางยบยับทีเดียวนะ ไม่หนามาก อ๋อลืมบอกมาฟ้าสอยมาในราคาแปดร้อยกว่านะคะ จากแอลลี่ ชั้นสองอาการเดียวกันนะ คือ มันเบียดเบียดกันมานะคะ มีกลิ่นไม้ด้วย กลิ่นเนื้อไม้มาหอมเชียว มา มันเบียดมานะ เมื่อก่อนซื้อสีไม้แรกๆไม่รู้นึกว่าสีหาย ชั้นสองก็มีม่วงๆมีชมพูสีแดงมาเยอะนะ สีม่วงก็โอเคดีนะ สีชมพูรู้สึกว่าไม่ค่อยเยอะนะ มาดูชั้นสาม ชั้นสามก็จะเป็นสี earth tone อาการเดียวกันนะ มันจะต้องโหว่ โหว่ไปแท่งหนึ่ง ไม่ต้องตกใจทุกคน มันครบค่ะ ยังไม่เคยซื้อสีกล่องไหนที่ให้มาขาดไปแท่งหนึ่ง มันต้อง เกลี่ยๆนิดนึง แต่อย่างแรกที่สังเกตแล้วก็สะดุดตาก็คือสภาพเนื้อไม้ มองด้วยตาเปล่าเรารู้สึกเนื้อไม้มันไม่ค่อย เรียบร้อย แล้วก็มีไส้หักด้วย ทุกคนดูสิ นะ ก็เดี๋ยวมาดูตัวแท่งกัน สีเหลืองสีเหลืองนะ แต่แท่งมันแบบว่าให้ feel ดีมากเลยอ่ะ มันแบบ สี่เหลี่ยม แล้วก็มีตัวหนังสือเท่ๆ ภาษาจีน อ่านว่าอะไรไม่รู้ มีตัวเลขนะ คือ รู้สึกดีอ่ะ ไส้สีก็ประมาณหนึ่งนะ เดี๋ยวดูแท่งอื่นสิว่าตัวเลขเหมือนกันหรือเปล่า ก็จะประมาณนี้ คือมัน นอกจากมันเป็นสีที่แบบนุ่ม ผสมสีเกลี่ยง่ายอะไรอย่างงี้แล้วก็คือถ้าใครที่ชอบสะสมสีไม้อะ มันเป็นยี่ห้อเดียวที่แท่งสี่เหลี่ยมมั้ง เคยเจอแต่สามเหลี่ยม อ๋อมีไม่มีชื่อสีนะคะ แต่ว่ามีรหัสสีซึ่งถ้าเราใช้สีหมดก็คือซื้อสีกล่องใหม่ไปเลย ซึ่ง อ่าราคามันก็ไม่ได้สูงมากสำหรับสีไม้ Brutfuner นะ ถูก ถูกดีมีอยู่จริงนะ คือแบรนด์นี้ อันนี้ก็ ไอ้สีเทาๆจะหักจะแตกอะไรไม่ซีเรียสเพราะเดี๋ยวเราก็จะเหลานะคะ ซึ่งที่เหลาเนี่ยก็ต้องเป็นที่เหลา ตัวโตหน่อยนะ ที่แบบสำหรับ อ่าดินสอแท่งใหญ่ซึ่งสำหรับมาฟ้านะ มาฟ้าก็ใช้นี่เลยเทนวินเหลาได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะ ก็เดี๋ยวมาฟ้าจะไป swatch สี แล้วก็จะมา feedback นะคะว่าสีไม้ Brutfuner Square ร้อยยี่สิบ สีเป็นยังไง เพื่อนๆที่สนใจนะ ก็ไปตามกันได้ที่ AliExpress หรือ Shopee Lazada ก็มีนะ แต่ว่ามันก็เดินทางจากจีนอยู่ดี นะคะ อ่า โอเค ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการระบายสีนะคะ Happy Coloring ค่ะ บ๊ายบาย